สวัสดีครับยามเช้าครับเช้าแดดออกแล้วเอาอะไรนะครับเอามาผิดควนตั้งนานนาาี่ไงไม่หมูผิดควงเหรอบ้านถุนเน่าเหรอเอบถุนเน่ามาแลมันนาไถตรงไหนนาพุ่งนี่นี่ครับข้าวอ,อ,อร่อยอร่อยครับเฮ้ยเย็นอ้าวฮัลโหล สวัสดีครับหนาวไหมครับหนาวไหมดูกอะจับด <ìn S 2> ูโ <leaves> อ้โหค่อตจำหน่อยข่อตจำหน่อยเนี่ยทำอย่างเดี้ยป๊หนึงหาถั่วเน่าก่อนถั่วเน่าอยู่ในแอปอันนี้มั้ง เดีน้องถน้อยนีหมักพีดหมักพีดหมักพีดอยู่ไหนวะอันนี้เหรอุนอหมักพีดจน้อบพดเเนี่ยกมจีเตก็ม,เเกมาเอาคิงแทนเต๊าะอนต๊อุน่นเต๊อ่นนี่ขนว่างไหนครับ นั่นไมียอวางอุตโตเอาวางนั่นใมื้อวางนั่นนาทึ่งนะตายอ่ะอ๋ออารมนาถ่ายตรงในสถานที่มันเหมือนกับข้าวนาคิดไหมครับทุกคนเปิ้อกกรตัดตองเปิ้อเอาอันไหนอันไหนก็เออไม่ได้เปิ้อเฮ็ดเอาไก่มือก็เออเปิ้อเอาดังโต้งพวกเปิ้อมาถ่ายคลิปเป็นวเอากาไว้ดังเหนือเดี๋ยวมันเฮ